ได้
มันต้องต่อพ่วงเลยชอเอียว
อะไร อะไรโทรอยู่
ก็ช่างเอียวไงชอเอียว นะ เวลาเขาเวลาเขา ติดป้ายแล้วก็ชอไงชอเอียว ช่างเอียวเก่งปาก ดังไหม
แสบอยู่อ่ะ
ผมว่าดังนะ แต่มันของช่างเอียวที่โมไปมันจะแหลมแหลมแหลมกว่านี้มันจะแสบๆกว่านี้อีกนะ
ไขมันอ่ะ เนี่ย
เอาอีกแล้ว
เนี่ยนี่ก็สิบสองมิลแล้วเนี่ย
ใช่สิบสอง
ก็ดูรูมันว่ะ นี่แปดมิลเนี่ย แปดมิล แน่นเลยทีนี้
แน่นเลยทีนี้
อืม สายยังเปิดอยู่เลย
หมาหอนอ่ะ
ไขควงอ่ะ
เกี่ยวอะไรอ่ะ
ไขควงเบอร์สิบสี่ให้ผมหน่อย เราเอาตัวนี้ไปชุบดีกว่าไหม
ทำไม
ของเราอ่ะ โอ้โหโคตรยากเลย สูตรโมไม่ต้องเปิดฝาตะพระรามสองมีสติกเกอร์ข้างหลัง สูตรใหม่ล่าสุด
ล่าสุดจริงๆนะ
ก็นี่ไงนี่ตุ๊กตาข้างหลัง
กระเตยเฮิบไหมแบบเนี้ย
เตรียม
กระเตยเฮิบ
รถดำก็มา หนึ่ง ใส่ชิดกันเกิน
มันพื้นที่มีแค่นี้อ่ะ เนี่ยอันเนี้ยกล่องอันเนี้ยมันก็จะไปตั้งอยู่ข้างบนนี่เหรอ เนี่ยไอ้กำลังงูนี่มันจะไปตั้งอยู่ข้างบนท่อเลย
นี่นะ
เนี่ย
อือหือ ไม่มีพิมพ์พี่สักนิดเลยนะ
ชิดเปียะ
กุ้ง เบอร์สี่อ่ะ
นั่นไงอยู่ฟ้าเนี่ย
โอ้โห อือหือ
นะ พอดีเป๊ะ นี่แหละ
โอ้คนนักกล้องไอ้นี่มือ
ไปทำก็รีบทำนะ อีกไม่กี่ปีช่างเหี่ยวไปทำได้แล้ว ไม่ได้ยืม เนี่ย เนี่ยไอ้คลิปอย่างนี้เลยแหละ เดี๋ยว เมื่อกี้มันยังทุ้มๆนะมัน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 ไม่เป็นแป๊ดไอ้เมื่อกี้นี้มัน
ก็ผมไอ้นี่ขนาดผมไม่ได้แกะฝานะเนี่ย
ขี้หูกระเทือน
แค่ แค่น็อตเบอร์สิบสี่สองตัวนะเนี่ย
มึงหาดิ มึงเก็บกันไว้ไหน
สิบสองมิลต้องมา
มีกี่เส้นนะสามเส้นไหมวะ ไอ้กุ้งทำกูผ่าสามเส้นนะมึงนะ
สองเส้นครึ่ง ซื้อสเตย์หมดเป็นหมื่นนะปีนี้
ใช่เหรอ
แม่งไม่เหลือเลยดีกว่าไอ้เหี้ย
เอ๊ะ อยู่ไหนวะเดี๋ยว กูเห็นมันอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวออกไปส่งไอ้โพสกันเนี่ยตามไปเลยพี่
ทีตกใจที
อะไร เข้าไปเลย
มือสั่นสงสัยหิวเหล้าผมว่า
ใครมาตีระฆังในนี้วะ
ช่างเอี๋ยวบีบทีเจ๊ก็ตกใจทีเจ๊
หมา หมา หมาก็หอน เออ
อันนี้เหมือนเพี้ยนเพี้ยนไงไม่รู้ เกี่ยวก็เท่ากัน